ราชครับชิงถ้วยประเภทถ้วยคอครับ12 ฝีกับไทยร่องน้ำที่หนึ่งครับสาวน้อยคำแพงเรือดังจากพี่น้องสปปลาวครับอาคันตุกะผู้มาเยือนจากบ้านหนองเดิมครับเมืองสองคอนสวรรค์เขตประเทศลาวร่องน้ำที่หนึ่งถือว่าเป็นร่องน้ำฮารุโหดพอสมควรครับร่องน้ำที่สองประกบคู่ครับผายบอลผายเบียนผายเสียงผายสีใสสองขอกอดขอหอมแก้มแล้วก็หอมกอดขอกันมากับประกายแก้วสองจาก
มันฉารู้เจ้าตัวรอดปลอดภัยได้หรือไม่สายตาก็มองไปที่สี่ลำเรือจะคู่กี้สูสีกันอยู่น้ำแตกกระเซ็นเห็นกุ้งหอยปูปลาหนีทันหรือไม่ทันหนีได้หนีได้หนีไม่ออกบอกไม่ถูกใครจะเป็นหมูเป็นจ่าเป็นหัวแล้วก็ไหนเผลอกอดคอหอมแก้มใส่ซอกคอกันมาทั้งสี่ลำเรือเที่ยวนี้ครับเที่ยวที่10 25ครับชิงถ้วยขอที่ถ้วยขอควาย12 ฝีกับไปสาวน้อยกำแพงร่องน้ำที่หนึ่งจากสปป.ลาวร่องน้ำที่สองประกายแก้วสองจากบ้านอุโมงค์ร่องน้ำที่สามสาวน้อยนั่นนี่จากเป็นทางสปป.ลาวและร่องน้ำกรอนนักนารีจากสปป.ลาวคู่ขี้สูสีกันอยู่ดูไม่ออกมองได้หลงทางเสียเวลาลงไปแขนนะเสียคันเบ็ดกอดคอหอมแก้มใส่ซอกคอกันมาเรื่อยๆน้ำแตกเป็นฝอยกุ้งหอยปูปลาหนีเข้าไปในถ้ำแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละเว้ยจับตาดูร่องน้ำที่สามเสียน้อยร้อยล้านจากดาวขออัดฉีดร่องน้ำที่สามบอกว่าหลานจีบเอาละจ้ะพายบนพายเบียนพายเสียดพายสีจะคู่ขี้สูสีกันไปทั้งสี่ลำเรือบอกว่ารักกันหนอชูดชอหัวเรือมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยสาวน้อยคำแพงจากสปป.ร่องน้ำที่หนึ่งประกายแก้วทะยานมาจากบ้านอุโมงค์สาวน้อยนัทนารีจากนาโค มัจฉาดูร่องน้ำที่สี่ต่างคนต่างพันต่างบนต่างมีต่างมีที่สุดตลกน้ำดูเอาบอกได้ไม่ได้บอกผู้บรรยายหันหลังไม่ต้องพักแล้วผู้บรรยายหันหลังไม่ต้องพัก
เอาละเว้ยประกายแก้วจันเสียประกายแก้วประกายแก้วประกายแก้ว แล้วก็ รวดเข้าเส้นชัย
แม่คู่ขี้สูสีครับ คุณทุกคนว่ามันภาคได้จังไหนวะ หันหลังภาคก็ได้ที่จริงผมรับตาภาคก็ได้เด้ครับ คนไม่ใช่คนนะเนี่ย เอาละครับกรรมการผู้ทรงเกียรติกำลังรวบรวมคะแนน1 บวก 1ก็เท่ากับ2ครับ2 บวก 2ก็เท่ากับหมายเลขก่อนนอน เดี๋ยว
ตอนนี้เสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคตจะกอดคอแก้วใสโซ่ของมาเลยแต่เป็นฝอยเหนือฝายังมีฟ้าเหนือมาม่ายังมียังดูไม่ออกบอกเลยแล้วอีก3 ปีต่อมา
เอาละเว้ยเอาละเว้ย3 ปีต่อมาจับตาดูร่องน้ำที่สามยากคำหันเทพพลคนรวมผลวันนี้มาแรงเหลือเกินร่องน้ำที่สามโดดโลกขึ้นมาเอาละจ้ะว่าอย่างไรยอดขุนพลคนเมืองเขมวันนี้จะสู้ได้ไหมมาพบต่อกรกับต้นศักดิ์ชัยจับพี่น้องสมบูรณ์เราต่างคนต่างบนต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างที่ต่างคนต่างขอหัวเอาละจ้ะว่ายังไงสู้กันระเบิดเถิดแน่นอนบอกว่าไม่ยอมความเอาละจ้ะเอาขอว่าไงรักกันหมอกอดคอกันมาเรื่อยๆเอาละจ้ะเอาละเว้ยสู้กันระเบิดเถิดแน่นอนบอกว่าไม่ยอมความยาคำหันเทพจะบนคนไร้ใจก็ไม่ใช่เลย ร่องน้ำที่สามดึงขึ้นมาเอาแล้วจ้ะทำปีใส่พี่น้องสปปลาวบอกว่าหนึ่งเดียวจะเข้าได้หรือไม่ได้
อยู่ตามสายตาผู้บรรยายครับร่องน้ำที่สองและแขเรือเริ่มจะให้จังหวะพอปัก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 อีกทีหนึ่งหัวเริ่มจะขาดหายเริ่มจะหลุดครับหยุดทันทีว่าร่องน้ำที่สองทัพมีไทยจากสปปลาวเริ่มจะแผ่วลงไปนิดๆครับทำเอาที่ว่าร่องน้ำที่สามครับจิตฝั่งลาวนั่นก็คือยาคำหาเทพปัจจผลเริ่มจะไหลหัวเรือมาจับเกาะเกาะคุณมันจะทิ้งเอาไว้ในส่วนของยอดขุนพลก็พยายามวัดลาวมาสองอักกระดองกอดคอกันมาเดือดที่ทันวาเรจะหนีได้ไม่ได้จะหนีรอดปลอดภัยในเมื่อว่าเรือดีเรือดังเจ้าภาพเขมราชผลมาเรือยอดขุนพลคนหลายใจกูบนราชธานีทัพมาเต็มที่กับสปปลาว
หนีออกมาก่อนแล้วเว้ยอย่าขับหาเทพก็จะพ้นคนหายใจร่องน้ำที่สี่และคู่กี้จี้ไปใส่เกียร์สี่เบี้ยมาเรื่อยๆดูหัวเบี้ยหัวทันแล้วหัวเริ่มจะกุดท้ายแล้วจะคู่กี้จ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 ี้ทันที่กันทันที่กันยอดขุนพลหนีเชียวแรงขึ้นมาใส่เกียร์สี่เบี้ยเรื่องงานจะกดกองแก้วใส่ตะของเข้ามาเรื่อยลมฝอยจะมีไฟลมฝอยจะมีเมฆเดี๋ยวเมฆจะมีขี้เมฆกดของใส่ตะของเข้ามาเรื่อยใส่เกียร์สี่มีทันเลยได้เลยมีออกบอกได้ลงน้ำที่หนึ่งที่เจริญยอดขุนพลจี้ขึ้นมายอดขุนจี้ขึ้นมาหนีออกหรือเปล่าอย่าเข้าหันแพ้เข้าหันหนีทันนั้นและ3 ปีต่อมา
เอาละเว้ย3 ปีต่อมาครับดูจากสายตาเราไม่ไผ่บนไผ่เบียดไผ่เบียดไผ่สีเป็นกระชากสร้างหัวเรือไม่ว่ายอดขุนพลจะแซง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 
แล้วก็ รวดเข้าเส้นชัย ก็ดูตามสายตาของ น้องนางแดนเซอร์ ดูตามสายตาของน้องนางแดนเซอร์ปรากฏว่าเสมอกัน
เสมอกันดีแล้วพี่น้อง
เออ
ตั้งแต่เมื่อวานครับเสมอกันตลอดนะครับต้องรอผลการตัดสินจากเป็นทางการจากคุณตัดสินนะครับ
ดูตามสายตาของน้องนางแดนเซอร์ครับเสมอกันเท่านั้น
จังหวะพายครับให้จังหวะเคาะปัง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 อีกทีหนึ่งในท้ายเรือร่องน้ำที่สองครับเริ่มจะให้จังหวะหัวพายพายเปิดครับหัวยังไม่กดพายยังไม่ขาดครับซัดกระเบาร่องน้ำที่3เป็นฝั่งสปปลาวย่างคำหาดทัพปัจจผลย่างคำหาดเทพปัจจผลคนอุบลราชธานีอภันตุกะผู้มาเยือนมีหนึ่งลำครับก็คือทัพมีชัยอยู่ตรงกลางเอาสิว่าทัพ